คนนอกใจควรให้อภัยดีไหมคะอ่ะนะใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้างครูคมอธิบายงี้ก่อน ก่อนที่จะถามว่าคนนอกใจเนี่ยเราควรให้อภัยดีไหมต้องถามก่อนครับว่า 1. ศักดิ์ศรีของเรา อยู่ตรงไหน 2. เกียรติยศของเรา อยู่ตรงไหน 3. คุณค่าความเป็นมนุษย์ของเราอยู่ตรงไหนสาเหตุหนึ่งที่แฟนนอกใจคืออะไรเขาต้องการมีแฟนเอาไว้อวด คนประเภทลักษณะของคนเจ้าชู้เนี่ยมันมีปมอย่างหนึ่งคืออะไรรู้สึกว่าตัวเองโง่อยู่ตลอดเวลาจริงๆเรื่องนี้อยู่ในคอร์ส สยบคนเจ้าชู้นะครับคนเจ้าชู้มีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลาคบกับคนนี้แล้วว้านะครับดูเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยฉันน่าจะหาคนที่ดีกว่านี้ได้อีกนะครับน่าจะหาคนที่สวยกว่านี้ได้อีกนะน่าจะหาคนที่หมวยกว่านี้ได้อีกนะน่าจะหาคนที่ดูแลเอาอกเอาใจเราได้มากกว่านี้อีกนะเพราะเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลากลัวเลือกผิดอยู่ตลอดเวลา เมื่อกลัวว่าเลือกผิดเขาทำอะไรครับเขาจะพยายามเลือกใหม่พยายามหาคนใหม่พยายามจีบคนใหม่พยายามหาหาหาไปเรื่อยครับเพราะอะไรครับ ปัญหาคือไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากหยุดอยู่ที่ใครแต่ปัญหาคือสมองของเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลา มากกว่า 80% พบว่าคนเจ้าชู้มักเป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่ไม่ได้รับความรักหรือไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นสมมติเติบโตมาเนี่ยมีพี่มีน้องเนี่ยพ่อแม่จะรักพี่มากกว่ารักน้องมากกว่าโดยที่ตัวเองถูกมองข้ามและรู้สึกไม่ได้รับการยอมรับและอีกในความรู้สึกหนึ่งคืออะไรครับต้องการมีแฟนเนี่ยเอาไว้อวดเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้รับการยอมรับ3ครับแล้วทำไมเขาถึงไม่หยุดเพราะอะไรครับบางทีในการที่เขาอยู่กับเราเราก็ไม่ได้แสดงการยอมรับบางทีมีเถียงกันบ้างบ่นกันบ้างทะเลาะกันบ้างโกรธกันบ้างงอนกันบ้างจนสุดท้ายเนี่ยอยู่ในบ้านก็ไม่ได้รับการยอมรับอยู่กับพ่อแม่ก็ไม่ได้รับการยอมรับเขาเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่และต้องพยายามหาคนนอกบ้านเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ตัวเองมีความรู้สึกขาดหายครับเรื่องนี้จะอยู่ในคอร์สสยบคนเจ้าชู้เพราะจริงๆแล้วเขามีปมเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลา ถ้าใครอยากได้เทคนิคนี้นะครับเรื่องของ การปราบคนเจ้าชู้เนี่ยคุณต้องทำให้เขารู้สึก ว่าคุณคือคนที่ตอบโจทย์เขามากที่สุดทำให้เขารู้สึกว่าเขาฉลาดที่เลือกคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนโง่ที่เลือกเราเขาก็จะมีคนอื่นไปเรื่อยๆครับคุณกำจัดมือสามคนนี้ออกไปได้เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาโพสต์ประจานคนนี้ไปได้และเดี๋ยวมันก็มีคนใหม่เข้ามาเพราะเนี่ยถ้าคุณจะ จัดการคนให้จัดการที่วิธีคิดของเขาอย่าพยายามไปจัดการวิธีการลงมือทำเพราะอะไรครับระหว่างสมองควบคุมพฤติกรรมหรือพฤติกรรมควบคุมสมอง สมองควบคุมพฤติกรรมใครอยากได้เรื่องนี้มี17คำพูดครับทำให้คนเจ้าชู้คลั่งรักใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสว่าพิเศษตามด้วยหมายเลข1